ประสบการณ์เรื่องแรกเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองที่ถนนสายหนึ่งที่จังหวัดระนองผ่านมาแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับเราไปฟังเรื่องนี้กันโค้งร้อยศพครับ สวัสดีครับคุณนิคม
สวัสดีครับ
เรื่องนี้เกิดกับนิคมเองเป็นถนนสายหนึ่งในจังหวัดระนองผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นแหมสดๆเลยนะ
โอเค ครับผม ครับผมสดๆเลย
โค้ง เออ แล้วเป็นเรื่อง
<laughs> ขนลุกไม่หายเลย
ไอ้คำว่าโค้งร้อยศพเนี่ยมันมีหลายที่เรามาฟังเรื่องโค้งร้อยศพกับนิคมกันครับเรื่องนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
โอเคครับอ่ะผมมามุ่งอ่าเป็นพนักงานเอกชนแห่งหนึ่งนะครับเป็นพนักงานส่งวัสดุแฟลตนะครับผมของแฟลตเลยนะครับผมแล้วก็ผมก็คือขับรถด้วยกันสามคนคือสามคันคันละสองคน
อืม อ่า อืมก็คือคู่ขับประมาณนั้นไหม
อย่างเงี้ยครับ ใช่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคู่คู่ขับนี้ครับผม
อืมครับ
อ่ามันก็ก็ไปด้วยกันสามคัน ก็คือใช้เส้นทางเดียวกันนี่แหละครับที่ว่าออกจากอ่ากรุงเทพไปเนี่ยแล้วก
อืม็
ไป นัดไปเติมน้ำมันกันอยู่ตรงแยกแยกสุราษฎร์ไปแยกไอ
ครับ
ชุมพรที่มันจะเลี้ยวเข้าจังหวัดระนองนะครับผม
อืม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 
อ่าแล้วก็ไปเติมน้ำมันกันก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะ ไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวเราต้องใช้น้ำมันปีนเขาไม่งั้นน้ำมันไม่พอไม่มีปั๊มนะแถวนู้นก็ได้ว่าอย่างนี้
อืม
เขาบอกว่าโอเคต่างพักรถไปด้วยก็โอเคก็นัดกันก็เราดูเวลาว่าจะออกกี่ทุ่ม ก็เลยบอกว่างั้นออกตอนกลางคืนดีกว่า ออกจากอ่าชุมพรตอนกลางคืนดีกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดออกกลางวันเนี่ยมันรถมันติด
ครับ
แล้วมันไม่สะดวกผมก็ได้ว่าอย่างนี้ถ้ากลางคืนมันจะวิ่งโล่งหน่อย ผมก็ได้ว่าอย่างนี้
อืม
ก็โอเคตัดก็ตัดสินใจกันแล้วก็กินข้าวกันกินข้าวเสร็จปุ๊บเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บ อ่ะ เวลาที่จะออกก็คือ ประมาณ เที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืนสามสิบเนี่ยครับผม
ครับ อืม
ก็ได้พากันเคลื่อนเคลื่อนรถไปเคลื่อนรถไปเสร็จปุ๊บ มันจะผ่านเขา เขาช่องนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า เขาอะไรอะไรสักอย่างนึงนี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อืม แต่ช่วงหนึ่งน่ะช่วงที่ว่าเจอเหตุการณ์น่ะเพื่อนผมเจอก่อน เขาเขาขี่นำหน้าคันคันที่ขี่นำหน้าผมไปน่ะ
ครับ
ผมผมอยู่คันที่สองแล้วเพื่อนผมอีกคนหนึ่งอยู่คันที่สามคือขี่ตามหลังกันมาทิ้งระยะห่างกันประมาณห้าสิบเมตร
อา อืม ครับ
การรถไหลการรถถลายด้วย
อา
อ่า พอเพื่อนผมขับรถไปขึ้นเขาไปในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งกับตีสองประมาณประมาณตีหนึ่งสี่สิบได้ เพื่อนผมก็เลยขับรถแบบเหมือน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 แบบว่าขับเร็วหน่อยอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าเอ้ยทำไมต้องขับสายอย่างนั้นน่ะผมก็เลยโทรไปโทรไปมันก็ไม่ติดเพราะว่ามันมัน มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย
คือเขาเขาเร่งความเร็วฉีกเราออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เลย ใช่ครับสิ่งแล้วก็เหมือนรถมันสะบัดแต่ผมก็คิดว่าเอ้ยเขาหลบอะไรหรือว่าหรือว่าทำไมต้องขับเสี่ยงชีวิตสวัสดิ์อย่างนั้นไม่กลัวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเหรอ อ้อๆ
เขาจะจับ จี พี เอส เอานะทางบริษัทมันมันมันถึงกับค่าโทษเลยนะผมก็ว่าอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ได้ว่าจะโทรไปแต่สัญญาณมันไม่ติดเพราะว่ามันอยู่บนเขาผมก็ได้ใช้วอยเนี่ย เพราะว่าวอมันจะวอหากัน
ครับ
ไปด้วยกันคือวอหากันว่าเออถ้าเกิดโทรศัพท์มันใช้ไม่ได้ก็คือวอใช้วอส่วนใหญ่จะใช้วอกันนะครับ
ครับ
พอพอพอขึ้นไปได้ประมาณสักสองภูเขาแล้วจังหวะที่มันจะดิ่งลงเนี่ยครับ
อืม
อ่าจังหวะที่มันจะส่งส่งแรงลงดิ่งลงอย่างเงี้ยเพื่อนผมเนี่ยรถมันสะบัดทีนี้ผมก็ได้โทรไปวอไปถามเฮ้ยรถเป็นไรทำไมต้องขับรถอย่างนั้นล่ะเออไม่กลัวไม่กลัวเกิดอุบัติเหตุเด้อเขาบอกว่ามึงอย่าเพิ่งถามกูตอนนี้มึงขับรถมาแล้วก็รีบมาให้เร็วที่สุดเฮ้ยไม่ไปหรอกผมก็ว่าอย่างนี้ไม่ไม่รีบขนาดนั้นมันอันตรายผมว่าอย่างนี้
อา
อ่ามันอันตรายมันจะรีบไปทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็มีผลกับใบขับขี่มึงนั่นน่ะผมก็เลยว่าอย่างนี้
ครับ
พอเพื่อนผมมีคันข้างหลังนี้มันโทรมาหาผมเฮ้ยไอ้คมกูขอขึ้นอยู่กลางได้ไหมเอ้ยไอ้นี่เอาอีกแล้วเอ้ยทำไมทำไมพวกมึงจะมารีบไปไหนวะมึงมึงมึงจะรีบไปไหนเวลามันมีตั้งอีกนู่นไปส่งงานก็คือเที่ยงนู่นน่ะหลังเที่ยงนู่นน่ะมีเวลาอีกตั้งเยอะแล้วมึงจะรีบไปทำไมผมว่าไงเฮ้ยกูขอเฮ้ยกูขอขึ้นไปก่อนได้ไหมวันนี้ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวหาที่โล่งๆเดี๋ยวทางเส้นทางตรงเนี่ยแล้วค่อยเบี่ยงขึ้นไปด้วยกันนะแล้วก็ดูรถด้วยเพราะว่าช่วงนั้นเป็นมีแต่เลนเลนสวนหมดเลยอะพี่
เฮ้ย อืม ครับ อืม
อ่าผมก็เลยว่าโอเคนั้นก็มันขึ้นไปผมก็เลย stop ไฟ stop ไฟเสร็จปุ๊บผมก็ออกซ้ายออกซ้ายสุดมันจะเป็นทางเหวี่ยง
ครับ
อ่าผมก็ได้ให้เขาแซงขึ้นแซงขึ้นเหยียบเลยครับทีนี้เหยียบเหยียบลากเครื่องยาวเลยทีนี้ลากเกียร์สามขึ้นไปลากเกียร์สามขึ้นไปเหยียบแบบแบบแบบรถเหมือนรถจะพังอะครับแบบมันเนี่ยมันถ้าถ้ามันลงไปอย่างนี้ที่คิดรัวลงลงรางลาดชังอ่ะลงหกสิบเจ็ดสิบอ่ะ
อา โอ้โฮ
ขับไปได้ไง
เออ อันตรายนะ รถมีน้ำหนักด้วย
ใช่ครับ
เออ
ใช่รถมีน้ำหนักด้วยผมก็ว่าจะรีบไปไหนทำไมเฮ้ยไม่ไปไม่ไม่เอาด้วยอย่างเงี้ยแต่ผมก็เลยว่าให้โอเคให้ไปน้ำมันไปก่อนด้วยกันผมก็ยังไม่เจอเลยที่ช่วงนั้นผมยังไม่เจอนะ
อืม
อ่าแล้วเสร็จปุ๊บเพื่อนผมห่างไปแล้วห่างไปเรื่อยห่างไปเรื่อยห่างไปเรื่อยแล้วผมก็ยัง save น้ำมันด้วย save อะไรด้วยเพราะว่ามันจะมีผลหลายอย่างทั้งใบขับขี่ทั้งน้ำมันทั้งอะไรของ
ครับ
rate rate น้ำมันของเขาอ่ะ
อืม
อืมผมก็ถ้าเรารักษา rate ตัวนี้ได้บริษัทเขาก็มันจะมันจะมีเงินเหลือเก็บออกมาค่าดูแลรถอีกเงี้ย
ครับ
อ่าพอขึ้นไปปุ๊บพี่สังเกตนะครับมันจะเป็นตรงไหล่เขาอ่ะเหมือนมันจะเขาไอเขาจะทำตะแกรงไว้กันดินสไลด์อ่ะ
อา นึกออกก็ปูขึ้นไป
เหมือนขั้นบันไดอ่ะ
อา
นั่นแหละพอเราขี่ขึ้นไปใช่ไหมครับผมก็เลยส่งไฟสูงใส่ไฟส่งส่งไฟสูงขึ้นไปเพื่อจะให้รถข้างหน้าคนที่เขาไต่เขาขึ้นมาน่ะเขาจะได้เห็นว่าเออมีรถกำลังมานะแบบนี้
ครับ
อ่าผมก็เลยสาดไฟขึ้นไปข้างบนแล้วสาดขึ้นไปมันเป็นเหมือนคล้ายๆพลานหินข้างบนอ่ะอ่ามันเหมือนเป็นชุดขาวๆ
หือ
เหมือนเป็นหุ่นอ่านั่งอ่านั่งอยู่ข้างบนบนหินบนที่ว่าเป็นเป็นขั้นบันไดที่เขาทำกวาดินสไลด์ครับอ่าผมก็ไม่เอะใจผมคิดว่าเออน่าจะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างหรือเปล่าอ่ามันเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างของของก่อสร้างเขาหรือเปล่าเขาเก็บไปหมดหรือเปล่าแบบนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจ
อา ๆ
พออ่าพอพอเสร็จปุ๊บผมก็ได้ขับไปอีกทีหนึ่งทีนี้มันเป็นโค้งทีนี้เป็นโค้งหักศอกเลยพี่ และตรงนั้นนะมันจะคล้ายๆจะเป็นต้นไทร
ครับ
แล้วก็เป็นศาลพระภูมิ ที่ของปลักปักพังที่เขามาทิ้งไว้ครับช่วงชงชาวบ้านเขามาทิ้งไว้อ่ะ
อืม
อ่าแล้วมันจะมี มันจะมีคล้ายๆกับรากต้นไทรครับที่เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นเส้นอ่ะ ที่ที่ด้านนึกภาพออกไหมมันจะเป็นเส้นมันคืออ่ามันจะมันออกมาเป็นอย่างเงี้ย
นึกออก อามันจะลงมาครับ
แล้วมันจะอ่ามันลงมาแล้วมันจะเป็นศาลพระภูมิตั้งอยู่แล้วก็มีเหมือนเป็นชุด อ่าเป็นชุดของนางรำอ่ะชุดไทยอ่ะ ที่เข้ามาวางไว้อ่ะอ่าตามต้นไทรอะครับผม
ครับ
ปกติเราจะเห็นแค่ชุดใช่ไหมครับผมแต่ผมไม่ได้เห็นแค่ชุดครับ
หือ
ผมเห็นเป็นคนเลย
เฮ้ย
เห็นเป็นคนเลยก้มหน้าอย่างเงี้ยแล้วใครเขาจะไปอ่าถ้าใครเขาจะไปทำพิเรนไว้งั้นอยู่สาดไฟปุ๊บมันจังหวะที่มันสอดไฟแล้ว
ไม่ ล
อ่าถ้าคนจะแกล้งก็คงไม่มีใครไปแกล้งหรอกครับบนเขาขนาดนั้น
ไม่ ลักษณะที่เห็นคือ คือยังไง คือเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยยืนอยู่ตรงใต้ต้นไทร
ใช่ครับผมก้มหน้าใช่ผมก้มหน้าก้มหน้ามาอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยไม่ไม่เห็นไม่เห็นหน้าไม่เห็นอะไร
อ้อ ครับ
อ่า ผมก็เลยผมก็เลยเอ้ยตาฝาดด้วยเปล่าวะเนี่ยผมก็เลยเฉยผมก็เลยโทรไปหาเพื่อนผมนี้บอไปหาเฮ้ย ไอ้ไก่มึงมึงรอกูก่อนเออมึงรอกูก่อนมึงอย่าเพิ่งไป มึงอยู่ไหนเนี่ย กูกูก็เพราะว่าอ่ามันก็บอกว่ากูห่างมึงมาประมาณกิโลนึงนี่แหละกูดู จี พี เอส รถมึงอยู่มันก็เลยว่าอย่างงี้ทำไมมึงมาช้าจังเลย
อือๆ
โอ้กูไปไม่ได้นี่กู กูตาฝาดหรือเปล่าวะ ผมก็เลยว่าอย่างงี้เอ้ยมึงมึงตาฝาดอะไรวะมันก็เลยว่าอย่างงี้มันก็พูดกึกกักนะครับกระติกกระกักมันก็เหมือนเหมือนเหมือนมันเคยมันก็เจอมาก่อนผมแหละ
อืม ครับ
เออ มันก็จะรู้จักผมบอกว่าเอ้ยมึงเจออะไรเหรอ กูเหมือนว่ากูไปเจอเหมือนผู้หญิงใส่ชุดไทยเว้ยเออนั่งอยู่ตรงต้นไทรอ่ะเออ ผมก็เลยว่า ผมก็เลยขับผ่านไป และผ่านไปอีกไปเจออีกโค้งหนึ่งเขาเขียนมาโค้งร้อยศพครับทีนี้ อ่าเป็นโค้งร้อยศพร้อยกว่าศพตรงนั้นนี่มีอุบัติเหตุบ่อยนะมีทั้งซากลงซากรถซากอะไรที่เขาไป
อืม ๆ
ที่มันพังหมดแล้วนะที่เอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นน่ะ
ครับ
ผมเห็นเดินทีนี้รอบเนี้ย
ฮะ
เดินเดินตามข้างทาง
ลักษณะเป็นยังไง
ต้นไม้อะครับ
เออ ลักษณะ ลอง
ลักษณะลักษณะเป็นเสื้อผ้าเก่าๆเป็นชุดไทยสีสีแดงนะสีแดงแล้วก็คล้ายกับอ่า ผมเนี่ยแบบแบบแบบโทรมๆนะครับแบบโทรมๆแล้วก็มีชฎามีอะไรนี่แหละ แล้วก็เดินหายไปในป่าเลยทีเนี้ย
คือเขา เขากำลังเดิน คือไม่ได้เดินเลียบไปตามถนน
ใช่
กำลังเดินมุ่ง
เดินเดินเนี่ยแต่ขาไม่ติดพื้นนี่
โอ้
ขาไม่ติดพื้นเลยคือผมสาดไฟเข้าไปจริงๆมันก็เหมือนแบบเดินแบบ เดินไม่เหมือนเหมือนเหมือนไม่คนไม่แบบไม่มีชีวิตเนี่ยครับเดินแบบ
เอาลอยอะเอาง่าย ๆ ลอยอยู่อะ เออ
อ่า เดินแบบ เดินแบบแบบขาแบบยังไงแบบขาตายแบบแบบขาแข็งๆอ่ะไม่ใช่ไม่ไม่ได้เดินเหมือนมนุษย์แบบ
อืม ๆ ครับ
แล้วก็เดินผ่านไปเลยแบบไปผมก็เลยว่า อีแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะผมก็เลยว่าผมก็เลยบอกบอกไอ้คนรถไอ้คนหนึ่งบอกว่า
โอ้
พี่กรณ์ผมไม่ไหวนะ พี่กรณ์เจออะไรไหม
อือๆ
พี่กรณ์แกนู่น ก่อนที่จะผมจำขึ้นได้แกบอกว่าก่อนที่จะขึ้นเขาแกบอกว่า เฮ้ย ผม เดี๋ยวพี่เข้าไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวถ้าไม่ไหวปลุกพี่ ย้ำนะถ้าไม่ไหวปลุกพี่แกว่าอย่างเงี้ยตอนนี้พี่ขอตัวก่อนมันยัง มันแกก็เพิ่งขับรถมาได้ประมาณตอนมาเปลี่ยนกันอยู่ที่สุราษฎร์แล้วทำไมแกถึงบอกว่าจะรีบนอนปกติแกจะนอนตอนเช้า
อืม
อ่าที่ไปด้วยกันแกจะนอนตอนเช้าแล้วแล้วผมจะนอนตอนคืนอย่างเนี้ย
ครับ
อ่าแกก็บอกว่า พี่อ่ะ เจอก่อนเอง แต่พี่ยังไม่พูดตรงนี้ให้มันผ่านตรงนี้ไปก่อนแล้วพี่สัญญาว่าพี่จะไม่มาวิ่งเส้นนี้อีก แกว่าอย่างเงี้ย
คือนั่ง แสดงว่านั่งอยู่ด้วยกัน แต่เขาเห็นก่อน
ใช่ใช่ครับผมเขาก็เห็นก่อนคันของผมคันมันจะไปสองคนครับมือหนึ่งกับมือสอง
อา ครับ
อ่าคันหนึ่งจะไปสองคนแต่พี่คนนั้นน่ะเขาก็นั่งนั่งจู
อืม
จี พี เอส ด้วยกันนี่แหละเบื้องนั่งดูความเร็วด้วยกันเนี่ยครับ
ครับ
ถ้ามันเกินมันอะไรมันก็เช็คช่วยกันเนาะ
อืม
เออ เสร็จปุ๊บ แกบอกว่าเดี๋ยว ให้ไปถึงตอนตอนเช้า อาบน้ำอาบท่ากินข้าวแล้วคุยกัน
ครับ
ผมก็โทรหาโทรผมก็โทรไปอีกคันหนึ่งโทรไปหาพี่ลุงอีกคันหนึ่ง อ่าพี่ลุงพี่เจออะไรไหมเขาบอกว่า อย่าเพิ่งพูดตอนนี้สติสตังค์พี่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วแกว่าอย่างเงี้ย
อื้อฮือ โอ้เออ แต่ละคนเว้ย
เดี๋ยวค่อยพูดอ่าพี่จะพูดให้ฟังเดี๋ยวตอนเช้าดีกว่าผมถามผมถามไอ้ไก่อย่างนี้
อืม
ผมถามไอ้ไก่เพื่อนผมอีกคนนึงบอกว่าแล้วมึงเจออะไรเออกูเดี๋ยว ตอนเช้าเดี๋ยวก็พูดกัน
อื้อฮือ
พอตอนเช้าเสร็จปุ๊บผมก็ไปทีนี้ ไปจอดกินข้าวจอดอะไรเสร็จปุ๊บ มานั่งรวมตัวกันนะครับทีนี้หลังจากโรงงานเสร็จโรงงานโรงงานเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกันแล้วบอกว่าเมื่อคืนพี่เจออะไรพี่ลุง มึงเชื่อไหม อ่ากูเจออะไรแกว่าอย่างเงี้ย กูเจอผู้หญิงอ่ะเอ้ยผู้หญิงอ่ะเดินมาตัดหน้ารถกูกูหักหลบไม่ทันเกือบไม่ทันเลยกูคิดว่ากูเหยียบเขาแล้วเขาว่าอย่างเงี้ย
อันนี้คือคัน
แต่เดินแบบเดินแบบไม่มีหัว
อันนี้คือคันแรกอันนี้คือคันแรกอา
ใช่ครับผม ใช่ที่ที่ว่าคันแรกที่ที่เขาบอกว่าเอ้ยทำไมเขาขับรถสายแบบนั้นอ่ะแบบนี้แบบโยกไปเดินแรงอ่ะไม่กลัวอันตรายเดี๋ยวทุกคน
อา ครับ อืม
เออแล้วก็เขาก็เหยียบรถเร่งไปเลย เขาบอกว่ากูเจอแบบแบบจะจะเลยเดินมาอย่างเงี้ยกูเห็นรอบรอบเดียวกูคิดว่าเป็นคนเดินข้างทางคนตัดยางหรือเปล่าเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม ๆ
อืมพอรอบสองมาปุ๊บใครก็บอกเจออีกเดินข้างทางไปอีก แกก็คิดว่า น่าจะเป็นคนสวนยางแกเอาใจดีที่สู้เสือเลยครับพูดง่ายๆอ่าแล้วอีกรอบหนึ่งทีนี้แบบไม่มีหัวทีนี้ แล้วเดินตัดหน้ารถไปเลยแกก็เลยหักหลบหักหลบไปเสร็จปุ๊บ ก็แกก็เลยวิ่งเลยแกว่าอย่างเงี้ยแกวิ่งก็เหยียบรถไปเลยลงเขาอ่ะหกสิบเจ็ดสิบไปอ่ะ
ครับ
อ่าแกก็บอกว่าอย่างเงี้ยและเพื่อนผมอีกคนนึงคนชื่อไก่อีกคันนึงอ่ะเขาบอกว่ากูนี่เจอ เจอผู้เหมือนเหมือนผู้ชายเว้ยที่แรกเดินอยู่เดินอยู่ข้างทาง
อืม
เดินอยู่ข้างทางเสร็จปุ๊บไอเด็กรถไอเด็กรถคนนั้นน่ะกระโจนขึ้นหลังรถเลยที่มันนั่งอยู่ข้างอ่าที่นั่งอยู่อีกคันคันของพี่ไก่อ่ะอีกคันหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าอ่ากระโจนจากปกตินั่งอยู่สายเบาะซ้ายใช่ไหมอ่าแล้วก็กระโจนไปนั่งอยู่ในแคปเลยบอกว่าพี่ผมเจออะไรไม่รู้มันก็พูดกับสองคนกับกับพี่ไก่เขาแล้วเสร็จปุ๊บพี่ไก่บอกว่าพี่สังเกตไหมมันจะเป็นกระจกอ่ามองข้างกระจกมองข้างอ่ากระจกอ่ากระจกใหญ่ๆรถเจอรถสิบล้อ
อืม
แกแกก็เลยมองสัญชาตญาณมองไปมองไปเสร็จปุ๊บเหมือนมีคนเดินเดินอยู่ข้างรถน่ะทั้งทั้งที่รถขับรถขับรถน่ะสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะเดินทันเหรอพี่คน
เออ
ใช่ไหมเดินไม่ทัน
โอ้โฮ
แต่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 เขาทันอ่ะ
อืม
ผู้หญิงเอ่อผู้ผู้ผู้ชายคนนั้นอ่ะ
ครับ
แต่เขาทันอ่ะเขาก็เลยไปเกาะแบบว่าเขาได้เห็นว่าเขาไปเกาะอยู่ท้ายรถแล้วก็ชะโงกหน้าดูตลอดเวลาเลย
หมายถึงว่า เกาะอยู่ตรงท้าย แล้วก็ชะโงกหน้ามาให้เห็นตรง
ใช่ ใช่ครับผม
กระจกข้าง
ครับผมแกก็บอกว่าแกไม่มั่นใจแกก็เปิดไฟ follow เลย follow ไฟ follow สองของสองข้างนะครับ
อา ๆ ๆ
เปิดไปปุ๊บแกบอกว่าเห็นเต็มเต็มเลยเห็นเป็นหน้าขาวหน้าซีดไปเลย
โอ้โฮ
เห็นเป็นหน้าขาวหน้าซีดไปเลยแกว่าอย่างนี้บอกว่าอู้แบบนี้ก็ไม่ไหวนี่แหละกูก็เลยขอมึงขึ้นไปอยู่คันที่คันคันกลางเลยกูไม่ไหวแต่แบบกูมาเจอแบบนี้กูไม่ไหวเลยแกว่าอย่างนี้
อื อ ๆ ๆ ๆ
เออไม่ไหวแล้วแล้วกูจะไม่มาด้วยกูสาบานว่ากูจะไม่มาด้วยแกว่าอย่างนี้แล้วไม่เชื่อไหมว่าไม่มีใครเด็ดไม่สามคันนี้ยังไม่ไม่เคยใครไปนะพี่เส้นนั้นอ่ะ
คือเป็นทริปแรกของทั้ง สาม คัน
ใช่ครับผมสามคันเลยทริปแรกกันด้วย
โอ้โฮ อ้อ ๆ อ้อ
แล้วพวกผมขากลับมาพวกผมบอกว่าเราจะไม่กลับกลางคืนนะถ้าเราจะกลับกลางคืนเราไปขับขับไปทางถนนที่เส้นเพชรเกษมดีกว่า
อืม
อ่ามันมันเส้นทางหลักดีกว่าเราจะไม่มาเส้นนี้แล้วมันอันตรายอีกอย่างหนึ่งเราไม่รู้เส้นทางหรือว่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเราไปทำอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ดีหรือเปล่าแล้วเขาเดินมาตามเราคู่กรรมคู่เวรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
สามคนเจอสามแบบ
อื้อฮือ
ผมเจอใส่ชุดไทยอีกคนหนึ่งเจอใส่ชุดขาว
อา
อีกคนหนึ่งอ่ะ
คันสุดท้าย
เจอชุดดำ
อา โอ้โฮ คือ เอางี้ คือแล้วหลังจากนั้นล่ะ พอคุยกันเสร็จแล้วทำยังไงอะ?
หลังจาก หลังหลัง หลังจากนั้นก็เข้าวัดเลยครับผมเข้าวัดเลยเป็นไข้ในคืนนั้นเลยครับสามคนกันเป็นไข้กันในคืนนั้นก็เลยไปหาหลวงพ่อหลวงพ่ออ่าที่วัดอะไรนะวัดไอ
อือฮึ อื อ ๆ ๆๆ
วัดขากลับมาเนี่ยครับไอ้วัด วัดช้างให้ หลวงพ่ออยู่วัดช้างให้
อืม ครับ
อ่าก็เลยบอกว่าหลวงพ่อผมเจอแบบนี้ ไปยังไม่ทันได้พูดอะไรนะครับ ทักแล้วหลวงพ่อทักแล้ว ไม่สบายมาไม่ไม่ไม่สบายใจมาเหรอโยม ดูไหมเขาตามมาด้วยอ่ะ
ฮะ
เออแกบอกว่ามีคนตามมาด้วยต้องเราต้องอาบน้ำเฮ้ยผมว่าใครตามยังไม่ทันได้บอกนะว่าว่าผมเจออะไรมา
อาว่าเจออะไร ครับ
ครับผมยังไม่ได้บอกเลยว่าเจออะไรแต่บอกว่าโยม มีคนตามมานะ
โอ๊ย
ทักเลยทักเพื่อนผมคนชื่อไก่อ่ะ มีคนตามมานะว่าอย่างเงี้ยบอกว่าเขาเนี่ย เป็นคู่กรรมคู่เวรกันมา
อ้อ
อ่า แล้วแล้วผมก็เลยถามว่าแล้วสิ่งแล้วสิ่งที่เราเจอผีอ่ะเราเป็นบาปหรือเราเป็นคนบาปหรือเป็นคนมีบุญครับ
เออ ๆ
อ่าท่านบอกว่าถ้ามูถ้าดูมันมันมีมันมีได้มีได้สองรูปแบบหนึ่งตัวตายตัวแทน สอง สองก็คืออ่าเขามาขอส่วนบุญจากเรา
ครับ
คนที่มีบุญเท่านั้นถึงจะถึงจะเห็นผีท่านเห็นพระท่านว่าอย่างนี้ครับผมว่าโอ้ถ้ามีบุญขนาดนี้แล้วมีมาเจอผีแบบนี้ผมก็ไม่เอาว่าอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เอาเลย แล้วเป็นสิ่งที่ผมเจอบ่อยที่สุดคืออาชีพขับรถนี่นะครับ
อืม
ผมเจอแบบ แบบแบบแบบช็อกเลยบางทีอ่ะตอนที่ที่ช็อกมากที่สุดคือเล่ากับเรื่องพี่ตั้งพี่ตั้นตอนนั้นน่ะที่ว่าเจอผ่าห่อศพอ่ะ
อืมๆ ครับ อา จำได้ เรื่องนั้นพอพูดแล้วจำได้
อ่า
เออ
ครับ ผมก็เลย
งั้นส อา แล้วยังไง?
ผมผมก็เลยผมก็เลยเออไม่ไปในเส้นนั้นผมก็เลยไปทำบุญถวายสังฆทานอะไรอะไรอะไรไป แต่ก็ ไม่เจอว่าเป็นมาตามไม่พระอาจารย์ก็ไม่ได้ทักผมว่าตามผมนะแต่ว่าทักคนทักคนชื่อไก่
ครับ
ว่ามีคนตามมานะ เขาเป็นคนที่ปากห้อยคนนั้นน่ะ
อืม
เขาพูดเขาพูดตั้งแต่อ่าพูดตั้งแต่ก่อนจะขึ้นเขาแล้วกูไม่กลัวหรอกโอ้ผีผีก็มีที่ไหนมาดิเดี๋ยวขอหวยให้ดูแกว่าอย่างนี้
คน
เออ
คนไม่เคยเจอ มักจะเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ครับผมพอพอพอเจอเสร็จปุ๊บไปเลยครับทีนี้
อ้อ
เขาก็เลยตามเหมือนเขาคล้ายเขาตามเหมือนไปดูถูกหรือไปดูหมิ่นสิ่งลี้ลับเหมือนที่สิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเงี้ยใช่ครับผม
ก็ ก็ท้าทาย อืมมันเรียกว่า ง่าย ๆ ว่าท้าทายนั่นแหละ
ใช่ครับพระอาจารย์ก็
เขาก็เลยจัดให้
พระอาจารย์เขาบอกว่าผีอ่ะมันมีทุกที่
อืม อืม
เนี่ยเรายืนอยู่ทุกวันเนี่ย เขายังอยู่เขายังอยู่กับเราเลยแต่มันอยู่คนละภพมันอยู่คนละมิติกัน
อืม
อ่าต่างคนต่างไม่เห็นกัน บางทีเราเดินสวนไปเดินชนกันอย่างเงี้ยเราแทบจะไม่รู้สึกเลยบางทีอ่ะแต่ว่ามันเพียงแต่ว่ามันอยู่คนไม่คนละมิติกันพระอาจารย์พูดให้ฟัง
ครับ
ครับผม
อ้อ ก็ โอ้โฮ เรียกว่า โอ้โฮ เจอกันทั้ง สาม คันนะ
สามคันพี่แต่ว่าคนละช็อต
เออ ถามนิดหนึ่ง
คนละช็อตเลย
แล้วพอกลับมาเนี่ย คือเราก็จะรู้จักกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ รถคันอื่น ๆ ที่วิ่งเส้นทางหลักตรงนั้นอยู่แล้วเขามีการเล่าอะไรให้เราฟังไหมว่า
ใช่ครับ ครับ
เฮ้ย ไปตรงนี้ระวังตรงนั้นจะเจอแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ยังยังคือ ผมยังไม่ทันได้ถามครับเพราะว่าผมเป็นทริปแรกที่ไปกัน
อื
ผมก็คิดว่าเออ
มอือๆ
จี พี เอส มันพาไปก็คือไปกับตาม จี พี เอส เลยครับ
ครับ
เขาบอกว่า ก็ก็มาพูดให้ทางบริษัทฟังบริษัทเขาเขาบอกว่าบางทีเขาบอกว่าเออมันเกินไปมันเอ้ยนู่นนี่นั่นหรือเปล่าคุยคนจริงคนที่เขาไม่เชื่อแต่คนที่เขาเชื่อเขาบอกว่า เขาไม่ขัดไปกันหรอกเส้นนั้นอ่ะเขาไปเขาไปตอนกลางวันเขาไม่ไปหรอกตอนกลางคืนกัน
อ้อ ครับ
มันอันตราย
งั้นแสดงว่าเส้นนั้นมันไม่นับเป็นเส้นทางหลัก
ใช่ครับผมไม่ไม่ไม่รับเป็นเส้นหลักคือถ้าจะวิ่งคือออกทางเพชรเกษมเลยครับ เส้นทางหลักอันนั้นเป็นทางหลวงชนบทครับผม
อืม ครับอืมๆ
เป็นทางหลวงชนบทเป็นทางเลนสวน
ๆ โอ้โฮ
ถ้าใครเข้าไปเคยไปเส้นระนองอาจจะรู้เลยครับว่ารสชาติของ ทางของไอ้ระนองอ่ะน่ากลัวมากครับ
อา จำ <tsk> คือเคยจำได้ว่าตัวพี่เองเคยไประนองครั้งหนึ่ง ตอนนั้นรู้สึกว่าข้างทางมันเป็นเลนสวน
อืม
แล้วมันก็จะเป็นป่า
ใช่ใช่ครับเป็นป่าทั้งแถบเลย
อืมเป็นป่ายูคาเป็นป่ายาง แล้วก็จะแบบ
ใช่
โอ้โฮ กลางคืนแล้วไฟถนนก็ไม่มีนะ ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับผมและภูเขาก็
อืม
เยอะครับผม
มันจะ เออ มันจะขึ้นๆลง
ขึ้นอยู่
ๆ มีโค้ง
ใช่
โอ้โฮ
ถ้าคนไม่ชำนาญเนี่ยก็ ทะลุหมดนะครับ ลงหน้าผาหมดอะ
อืม ๆ อืม ต้องระวัง
แต่ผม นี่ไงสาเหตุที่ผมไม่อยากจะเร่งเครื่องไปกับเพื่อน เพื่อนเขาลงเขาเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบผมลงสี่สิบห้าสิบเนี่ยผม
ๆเออ ครับ
ทดเกียร์ลงไปผมมันมันสู้ไม่ได้เหมือนกัน
เออ
พอมาเจออย่างเงี้ยผมก็ถ้ารู้ว่าอย่างเงี้ยผมก็หลังจากผมเจอผมเหยียบนะทีนี้พี่ ผมเจอถนนโล่งผมเหยียบเลยทีนี้
อื้อฮือ เออก็ก็ไปเหมือนกัน เออ ไม่ไหวเหมือนกัน
ไปเหมือนกันแล้วผมก็ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวก็เกาะทงเกาะท้ายไปอีกผมก็โอ้ไม่เอาผมก็เลยว่าอย่างเงี้ย
เออ ๆ เออ ๆ งั้นก็ประมาณนี้นะกับเรื่องนี้ งั้นวันนี้นิคมมุ่งหน้าไป เขาเรียกว่าสุดทางที่ไหนวันนี้
สงขลาหาดใหญ่ครับผมหาดใหญ่สุดทางใช่ไหมครับผมสุดทางที่อ่าโกลกครับผม
สโอ้โฮ ไปหาดใหญ่ โอ้โฮ
สมัยโกลก
โอ้โฮ แล้วตั้งเป้าไว้ว่าถึงกี่โมง?
โกลกน่าจะถึงอ่าไปไปถึงมันก็ต้องดูการลงงานครับโรงงานที่อ่าสงขลาก่อนว่าลงเสร็จกี่โมง
ครับ อ้อ แล้วเสร็จแล้วนี่คือตีรถกลับกรุงเทพเลยเปล่า?
ไม่ไม่ครับก็ก็ไปลงงานอีกอีกครั้งหนึ่งก็คืออยู่ที่สมัยโกลกครับผม
อ๋อ แล้วก็เหมือนเทิร์นเอากลับมากรุงเทพ อย่างงี้เปล่า กลับมาตามเส้นทาง
แล้วก็ไม่ไม่ครับตีรถเป่ามาเลย
อ๋อเออ
ครับผมแล้ว
ๆ เป็นกำลังใจให้
อ่าครับผม
อืม เพราะว่าจะบอกว่า
ขับกันสอง
คืออาชีพอย่างนิคมเนี่ย คือตอนเนี้ยเชื่อไหมว่าพี่รู้สึกว่าเรามีความ เอ่อ สำคัญกับชีวิตของคนทั่วไปมากเลยนะ เพราะอย่างพี่เองพี่พูดตรง
ครับ
ๆ เวลาพี่สั่งของออนไลน์ หรือว่าส่งของอะ
ครับ
เอ่อ สั่งอะไรไปไม่ว่าจะ จะที่ไหนก็ตามนะ โคตรลุ้นเลยว่ามันจะ มาถึง วันไหน ทีเนี้ยมันก็จะอยู่ในมือของค่นขับรถ
ใช
คนที่ส่งของแล้วว่าของชิ้นนั้นน่ะ
ใช่ครับผม
มันจะมาถึงเราเมื่อไหร่ ก็เชื่อว่าทุกบริษัทอะการแข่งขันมันคือแข่งขันกันด้วยความรวดเร็ว
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่ครับผม
มาแบบสมบูรณ์ อะไรเงี้ย ฉะนั้นอาชีพเราตอนเนี้ยเป็นอาชีพที่สำคัญ
ใช่
เป็นกำลังใจให้
ใช่ครับ ครับผมบางบางทีบางอ่ามันมันมันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกผมอ่าเด็กไอ้วัยรุ่นทุกวันนี้เนาะเขาสนใจที่จะมุ่งเป้ามางานขับรถมากกว่าแต่ผมบอกจริงว่าคนที่ขับรถมานานเนี่ยมันไม่สนุกเลยนะครับมันเสี่ยงเยอะ
อ้อ อืม
เกิดยางแตกยางรั่วมาระเบิดมาอย่างนี้มีแต่ผลเสียหายเยอะ
อืมๆ โอ้ นี่ นี่ขับมากี่ปีแล้ว?
และ ผมขับมาตอนนี้ผมขับมายี่สิบอ่าสิบสองปีแล้วครับผม
โอ้โฮ เรียกว่าไปแทบจะทั่วไปทั่วประเทศแล้วนะ
สิบสองปี ครับผม
อ้อ
ไปหมดแล้วครับผม
ๆ ๆ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ วันนี้รบกวนเวลาแค่นี้แล้วกัน จะได้พักผ่อน
ครับผมได้ครับผมครับผม
โอเครักษาสุขภาพด้วยครับนิคม สวัสดีครับ
ครับผมวิทันด้วยครับสวัสดีครับ